ก้าอาหารลดไขมันในเลือดป้องกันโรคหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตสูงหลายคนบอกว่าพี่ปาต่อเน,นี้ยปัญหามันเป็นมากเลยไขมันในเลือดสูงทำยังไงเดียวต้องงดอะไรต้องดูแลตัวเองอย่างไรวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบคำตอบจะอยู่ในนี้แต่อย่าลืมกดถุกใจกดติดตามช่อง y t u t u healthy fish a g e h e a l t y fish บายพี่ปาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปาจะส่งมาให้แล้วเรามาดูกันเลยว่า โอ้โหอาหารอะไรที่เราควรจะเลือกกินตอนนี้พี่ปลาบอกว่าโรคตัวใหญ่มาจากอาหารมีอะไรบ้างที่จะทําให้ไขมันของเราไม่สูงก้าวอาหารนี้เป็นคําตอบมาฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นพี่ปราอยากจะบอกเลยว่าไขามันชนิดหนึ่งที่พบในร่างกายของคนเราโดยร่างกายเราสามารถรับคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เรากินเข้าไปรวมถึงมาจากภายในร่างกายของเราที่สร้างขึ้นมาเองแต่ปัญหาคอเลสเตอรอลที่สูงพบมากในปัจจุบันมาจากการเลือกกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ยังอาหารแปลรูปอาหารที่มีไขมันสูงซึ่งบะหมี่คอเลสเตอรอลสูงก็ทําทให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการควบคุมคอเลสเตอรอลในร่างกายสามารถทําให้ความเสี่ยงในการเก,กิดโรคต่างๆลดลงโอ้โหตอนนี้จะได้ยินเลยคนเป็นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงกันมากแล้วจะทําอย่างไรอ้ามาฟังกันเลยวิธีการควบคุมคอเลสเตอรอลทําได้ด้วยการออกกำลังกายและการเลือกกินอาหารที่มีไขมันดี ซึ่งอาหารที่มีไขมันดีและสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้มีดังต่อไปนี้คือ 1. ธัญพืชแน่นอนธัญพืชเมล็ดธัญพืชและข้าวแบบไม่ขัดสีสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่โอโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้เนื่องจากธัญพืชแบบข้าวไม่ขัดสีนั้นมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดโดยธัญพืชที่แนะนำ บอกเลยว่าให้กินเป็นประจำได้แก่ข้าวโอต๊ตข้าวบาเล่มเมล็ดแฟลทรวมถึงข้าวก้องข้าวไรซ์เบอรี่และข้าวไม่ขัดสีอื่นๆแน่นอนเลยถ้าเราเลือกทานอาหารที่ถูกต้องปัญหาไขมันในในเลือดสูงก็จะลดลงข้อที่2กระเทียมอา้าวกระเทียมสมุนไพรที่อยู่ในบ้านเราเองแล้วกระเทียมมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลยใช่เลยค่ะกระเทียมพี่ปลายอยากจะบอกเลยว่ากระเทียมสารอาหารสําคัญในกระเทียมนั้นก็คืออะลิซิน ซึ่งเป็นสารอาหารหลักที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้รวมถึงยังช่วยลดความดันโลหิตในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงจึงควรกินกระเทียมเป็นประจำนอกจากนี้ยังช่วยลดไขมัน L D L ได้อีกด้วยข้อที่3เนื้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลา,อ,ปาอ่ามาฟังกันเลยเนื้อปลาเนื้อปลาที่มีกรดไขมันโอเมก้า3ถือเป็นอาหารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดียิ่งถ้าเรากินเนื้อปลาอย่างน้อย2-3ครั้งต่อสัปดาห์พี่พราวบอกมันสำคัญมากเลย การที่เราได้กินเนื้อปลา2-3ถึงครั้งต่อสัปดาห์นี่มีประโยชน์จริงๆรู้ยังไงอะพี่ปลานอกจากเนื้อปลาจะมีไขมันโอเมก้าสซึ่งสามารถช่วยลดไขมัน l d l ได้แล้วยังสามารถช่วยในเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจป้องกันการเต้นของหัวใจผิดปกติเนื้อปลาที่แนะนําให้กินได้แก่ปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาแมคเคอเรลปลาสดีนปลาแอนชูวีรวมถึงปลาทูปลาช่อนหรือปลาทูปลาช่อนก็ได้เลยปลากระพง ปลาเนื้ออ่อนปลาสวายปลาอินทรียแล้วก็ปลาดุกมันมีประโยชน์จริงๆแล้วเราบอกเลยว่าเราสามารถทําอาหารได้หลากหลายแล้วก็ไม่เบื่อและที่สําคัญสําคัญถ้ายิ่งเป็นวัยผู้สูงอายุการรับประทานเนื้อปลาเนี่ยจะสําคัญมากๆเรามาดูกันเลยว่าเอเลือหันต่อไปมันมีอะไรอีกพี่ปลานอกจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ข้อที่สี่น้ำชาน้ําชาเนี่ยเหรอชื่อเราแขกมันใช่เราเคยได้ยินไหมเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่คนจีนเขาบอกว่า เขาจะกินเนี่ยของมันมันเช่นาวผัดก็เลยก็จะต้องมีน้ำชาก็น้ำชาที่ช่วยไล่ของมันมันไล่ไขมันออกจากร่างกายเรามาฟังกันแน่นอนเลยในน้ำชาที่เราดื่มอยู่นั้นมีสารอาหารตามธรรมชาติที่สามารถช่วยสุขภาพของหัวใจดีขึ้นโดยเฉพาะชาดําชาขาวและชาเขียวที่สามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดนั่นจะมีสารคาตชินและเคอร์สตตนโดยสารทั้งสองชนิดนี้ สามารถช่วยปรับความดันโลหิตให้เกิดความสมดุลช่วยยับยั้งไม่ให้ร่างกายของเราดูดซึมคอเลสเตอรอลมากเกินไปช่วยลดความเสี่ยงการเกิดเส้นเลือดอุดตันลดการอักเสบและช่วยกระตุ้นระบบห่อแพรนไขมันได้ดีด้วยอ่าข้อที่ห้าถั่วเปลือกแข็งถั่วเปลือกแข็งเรามาฟังกันถั่วเปลือกแข็งถั่วเปลือกแข็งเนี่ยจะเป็นถั่วที่เป็นอย่างไรคะมีกรดไขมันโอเมก้าสซึ่งถือเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดียวที่ดีต่อร่างกายนอกจากนี้ ยังมีแร่ธาตุอย่างแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมที่สามารถช่วยลดความดันเลือดและลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจโดยถั่วเปิืกแข็งที่แนะนําให้กินเป็นประจําได้แก่พวกอารมอน์พิชติโอทูริสงอ์เป็นไงคะมันดีน่าทานเลยนะข้อที่6ผักที่มีไฟเบอร์สูง6ผักที่มีไฟเบอร์สูงเป็นอย่างไรแน่นอนค่ะไฟเบอร์หรือใยอาหาร นอกจากจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วอีกประโยชน์ที่สําคัญนั่นก็คือช่วยลดระดับไขมันและลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยโดยผักที่แนะนําให้กินเป็นประจํานั่นก็คือผักใบเขียวมะเขือยาวบวกกระเจี๊ยบถั่วลันเตา่ารวมถึงแครอทข้าวโพดแล้วก็บรอกโคลีด้วยโอ้ยสุดยอดจริงๆข้อที่7ผลไมล้ลดเปรี้ยวผลไมล้ลดเปรี้ยวอืตอนนี้หน้ามะม่วงเราก็นึกถึงอะไรคำมะม่วง หรืออะไรที่มันหมีวรวแล้วเปรี้ยวๆทานแล้วตาสว่างเข้ามาเลยอ้ามันช่วยลดไขมันได้เหรอมาฟังกันแน่นอนเลยผลไม้รสเปรี้ยวมักมีไฟเบอร์เพคกตินซึ่งเป็นชนิดที่ละลายในน้ําและสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้รวมถึงยังช่วยหยุดตับไม่ให้ผลิตคอเลสเตอรอลออกมามากเกินไปโดยผลไม้รสเปรี้ยวที่ควรกินเป็นประจำได้แก่องุ่นมะนาวส้มพลุนและผลไม้ตระกูลเบอร์รี่รวมถึงแอปเปิลแล้วก็กีวีด้วยอ้าเรามาดูต่อแน่นอน 8. น้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกบอกเลยว่าน้ำมันมะกอกประเภท extra virgin olive oil ถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อหัวใจโดยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้รวมถึงยังสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพ,พลันได้ด้วยนอกจากนี้น้ำมันมะกอกยังเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยไขยมันโอเมก้า3 สามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดี HDL และช่วยลดคอเลสเตอรอลลดระดับไขมันเลวได้อีกด้วยขอ้อ 9. ก้าอโวคาโดอุ้ยอโวคาโดเป็นผลไม้ที่หลายคนบบกอร่อยและชอบทานนอกจากนี้อโวคาโดยังมีประโยชน์อโวคาโดในอโวคาโดนั้นมีไขมันดีอยู่เยอะมากซึ่งไขมันดีถือเป็นสารอาหารที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ดีช่วยลดระดับไขมัน LDL รวมถึงยังสามารถช่วยเพิ่มระดับไขมันดีให้กับร่างกายด้วย นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์ซึ่งเป็นตัวช่วยในการลดน้ําหนักได้อีกทางหนึ่งอวันนี้ถ้าใครบอกว่าอพี่ปลาวูกรดูหาทานยากเราเลือกอาหารนะคะเราเลือกสิ่งที่เราจะรับประทานมีต้องก้าวชนิดและที่สําคัญก่อนที่เราจะรับประทานอะไรเราต้องคิดเสมอว่าสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์กับร่างกายเราหรือไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าลืม กดถุกใจกดติดตามช่อง YouTube HealthyFish p a เพจ e a l t h y f ิ s บายพี่ปลาแล้วตอนนี้พี่ปลามีไลฟ์ด้วยนะคะไลฟ์ออกทางที่เพจ e a l t h y f i s บายพี่ปลาและช่อง YouTube HealthyFish ในช่วงเช้า9้าโมงและแน่นอนแน่นอนเลย ถ้าใครสนใจทำ YouTube ก็เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอรและช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบออย่าลืมพลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาลงให้ทุกวันมาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงยูคคุณภาพผู้ส่ใบคยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ